สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวญ้อพอกะเทินจ้า วันนี้สาวญ้อพามาดูคุณยายเยา ยกสะดุ้งนะคะ ตึกป่า บรรยากาศภาพบรรยากาศเย็นๆตอนแรงๆนะจ๊ะ ฝนตกเมื่อคืน นี่ ห้วยที่สาวญ้อเคยมายกทุกปียกยอทุกปีนะจ๊ะนะพี่น้องเนาะ อันนี้ปีนี้เพิ่นน้ำบ่อยากล้วงบ่อยากไหลเด้อค่ะเนาะ น้ำพึ่งมา น้ำพึ่งอัน มาครั้งที่สองมั้งนี่ ครั้งแรกนะ บริมาสาวญ้อบริมา คุณยายยกยออยู่ตรงนู้นตรงใต้สะพานนะคะ ได้อยู่ บาทละตัวสองตัว เมื่อเช้านะคุณยาย ก็มายกตั้งแต่เช้าเลย ได้ไปแล้วหนึ่งกระหยังเอากลับไปส่งแล้ว อันนี้เพิ่น ยกอีก ค้ำๆจังพาคุณยายเมื่อเนาะ ให้เพิ่นยกให้สะใจเลย น้ำแรก นี่ได้อีกแล้วมั้งนะ ได้ปลายังยาย ฮะได้ปลารสกับปลาแกแลบอีกละ ไปไปไปดูกันไปดูกันทุกคน นี่ ได้ตัวใหญ่ปะ
แต่รถนี้
เออ
ใหญ่อยู่
ฮะได้สองตัวแล้วบอได้ตัวแล้วปลารสอ่ะ
โอ้โหที่หางสูงบอก
ฮานโอ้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  นี่ปลาเกล็ดแลบ
วิทย์ได้เป็นโยมา
ปลาเกล็ดแลบปลาขาวปลาเกล็ดแลบ นี่ น้ำนิ่งแท้คือสิบ่มีป่า
ฮะ
อืม คึงคึงคึง
ได้หลายป่านนี้นี่เลยนี่โน้ต
เออ นี่ฝีมือคุณยาย อันนี้อันกระยางที่สองเด้อทุกคนนี่กระยางที่สองมีปลาขาว แล้วเบิ่งทางนี้ อ่าปลากดก็มี
ฮะ
นี่ รอบเช้าเพิ่นเอามาส่งแล้วอันนี้รอบแรง
ป่าดุกก็จุลล้อเช้านี่หัวจะเตะ
<laughs> เมื่อเช้าเมื่อกี้หันลอดไปตัวบักใหญ่ลุ้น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 
คำแม่ว่าอยู่
อ่ะตัวเมื่อกี้จะกลับมาไหมเนี่ย
คำมัน
นั่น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 ทุกคน นั่นได้ปลารดใหญ่ กำทางใต้ยายกำทางใต้สุนัขก็ไปอีกดอก ได้ปลารดใหญ่
นี่ มันให้มีตะบนขาดแม่
นั่นหมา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 น ยายบ่เมื่อละเมื่อนี้ค่ะยาย
พูด
เคยอีสายอีกสุนัขก็ล้มอีกดอก
ลูก
หืม
ลูกไผ่ลูกไผ่ก็มาก็ว่าคือดีครับลูกชาวลูกชาวก็มาเห็น
อืม
อีเพิ่นมึงมามันพี่ช่างพันบุตร พระเมธอยู่ผู้เดียวพระได้บัตรชีบัตรหา
อืม นี่ปลารดเอาเอาพี่เอา
โอ้โอ้โอ้
ได้แน่ เอาเอาเอาปลารดง่ายทุกคน แจว
โอ้ย แต่จะกี่เจียว
โอ้ยยายบ่ได้กินเด้
ได้ไปใส่ชีผู้ได้
อืม อืม อันนี้ก็เอาอันมันคากอันนี้เอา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  หัวกง
อีดาพัดบุได้
อืม
หารถหามันฮะ
อืมเอาเอาเอายายเออบ่ได้กินบ่ได้กิน
ไม่ใช่สิบุได้
โอ้
แม่นผู้ใด
บ่จักเขา ได้บ่ คือเมื่อแล้ว เอาเร็วเร็วเร็วยาย
ทัดอยู่ดอกน้อยนาย
ทัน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 หันปลาหยัง เออสองตัวบัดนี้สองตัวทุกคนปลาขาว
ปลากินเล็บคงดอก
ปลาเกล็ดแลบ ปลาเกล็ดแลบ สองตัวจ้าฝนตกเมื่อคืนเด้อนี่ ยายมาตั้งแต่เช้าโห เอากลับไปแล้วหนึ่งกระยัง สิอยู่หันสองทุ่มพูบยาย
โอ้ยกระเพาะเลยเนาะเฮ้ย
ค้ำพุ่นบ่จากเมือค้ำคอยค้ำ จากเมือ
เรียกแต่มึงอะ มึงพาเมื่อยังเด็กกับเมื่อ่
นี
โอ้
ได้แล้วปะ
ทำเอาปากกระป๋องขึ้นลูกกระโดด
อืม
ย่อยไปเนาะ
นี่มาเบิ่งป่านี่นี่มันขึ้นในนี่ยายนี่ นี่ป่า โอ้มีแต่ป่า ทุกคน ปลาซิว นี่ อืม เพิ่นสิมาเล่นน้ำในนี่เนาะ เล่นน้ำในนี่เนี่ยคุณยายก็ ยกสะดุ้งตรงนี้นะทุกคนเพิ่นก็มาเล่นน้ำน้ำไหลเนาะ ก็เลยเฮิงๆจังถึกบาทนึง กลับกันหมดแล้วเหลือคุณยายอยู่คนเดียวคุณยายมายกตั้งแต่เช้าเนี่ยยังไม่ยอมกลับอยู่
บ้าน บ้านน้องเฮา แต่เจ้าการ้อยห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้เรื่องแต่เจ้ากา
เออ ยังไม่ยอมกลับอยู่นี่
ย่างมันขึ้นกับเก้าสิบ โอ้
สะพาน อ่าไปบ้านห้วยแคนนะคะนี่ นี่ เอาลุ้นเอาบัดนี้คือยกเร็วแท้บัดนี้เห็นปะมันบอนปะ
แล้วเดี๋ยวเราบึ้งนี่ไง
เออ
โลหลักตัวน้อย
อ่า นี่จะปลาขับของเฮิงเฮิงจังยก ผู้อ่ะคือบอนดีแท้ป่าผู้
โอ้มันฆ่าป่าไทยนะเฮ้ย
เออ ไหนไหนไหนอ้าวนั่นโอ้ย
ห้าน ปลาคิดเล็กนั่นแหละเนาะ
นั่นสองตัว ปลาเก็ดแลบ มาหมาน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 ทุกคนหมานหมานหมานจ้า มาช่วยคุณยายยกยอนะคะนี่ เลิกงานมารับคุณยายคุณยายไม่ยอมกลับบ้าน ตึกป่ากะวันสองทุ่มจากเมื่อ
<laughs>
ลุ้นลุ้นจ้า คือบ่ดองคุณยาย
โอ้มันบุทึกมันก็บุดองล่ะ
บ่มีบ่ อ่านี่ได้หนึ่งตัวจ้า
<laughs>
ปลาขาว
เฮ้ยใช้นี่ก็ดี
ปลาเกล็ดแลบอีกละ
ลาบกินได้อันนี้ฮะ
รับปะ
ลาบเสได้คือเผาเทียงได้
ปลายังโอ้
ปากทิ้ง
มันสิมาแน่ยาย ฮึ
เราเรือได้อันนี้
โอ้ปลาอะไร แม่นนี้
เนี่ยอันนี้อันนี้ฮะ
บริแมนปลาสะแงง
<laughs> คือเด้งเด้งจะเนาะ
<laughs> ปลาสะแงงจ้า ปลาสะแงงหนึ่งตัว นั่นสิไดไปทางใด
ดีดีนี่ดีมันที่โจ๊กทับโต๊ะคุณ
อ่า เออนี่ปลาสะแงง ไม่ใช่ปลากดนะจ๊ะปลาสะแงงอันนี้นะ
พวก
เอา
พี่จะทับคนอยู่นี่แหละ
เออ บาทนี้ จึกจักจึกจักไหม
จึ๊ก
จึกอยู่วะ
จึ๊ก
นั่นเด้
จึ๊ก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 เลย
ว้า วปลาลดแล้วอีกแล้ว ตัวบักใหญ่เลยบาทนี้นี่ให้มันไปสิระยายเด้อขึ้นมาโคกพี่ นี่
เรียกกระยามันไปเลยมันตัวใหญ่
อืม
ว่าเพื่อห้ามันกำเก่งใช้บวกไปส่งตัวกับพวกกินเนาะ
นี่ นี่นี่แจ้ว กำทางใต้ นี่ ลุ้นลุ้นขนาดเลยคุณยายนี่แต่ละตัวนี่ โอ้ย เอาเอาตกเด้อ ล้มสละ ปีนละบ่
โอ้ยจะตีเลย โอ้ย ทางสะดุ้งกับขาขอน
โอ้ เอาทุลักทุเลมาก น่ะลงไปแล้ว ได้แล้ว ป้าสาวย้อมานี่ได้สามตัวเลยเนาะยายเนาะ สามตัวปักใหญ่แล้ว สาวย้อไปทำงานวันนี้ค่ะปกติก็อยู่น้ำห้วยมื้อนี้แล้ว ไม่ได้ไปใส่แล้ว
โลดก็ได้ห้าหกเจ็ดตัวอยู่ในห้อง
เหมาะ
บนนี้คือตึกแค่นะ
เอ อ
เราจะมาตึกบ่ปยาวบ่กูก็จะตึกบ่กูหัวกูมาง่ายง่ายไปดอก
อืม อืม น้ำมันอะมันมันมันบ่ไหลมันตึงอยู่ในหันน่ะคือมันสิบ่ได้ดอกตึกหวังนะคะ
นี่ อันนี้บ้านนี้มันอันนี้กระเนาะไปพี่กระวืมพี่กระวืมนี่กระป่ามันที่ลอยขึ้นไปลอยขึ้นมา
เออ อืม ถ้าน้ำให้แบบยุไหลๆสักหน่อยเออใครอยู่
เป็ดชิบะทีเนาะ
อ้าวลุ้นจ้าลุ้นจ้า นี่มาอีกแล้วปลาหลดแล้วปลาหลดแล้วมาอีกแล้วทุกคนสองตัวคุณยาย
โอ้ย
สองตัวเลยแบบนี้นะ
จะได้ที่รถคนมา
มาน้องพี่น้องพี่ขึ้นมาก่อนเออ นี่คุณยายคุณยายเอ้ย คุณยาย นี่ สองตัว เอาเบิ้ง เอาตัวนั้นก่อน นี่ ดึงได้อยู่บ่ เนี่ยตัวนี้ตัวหนึ่งนี่ ปลาหลุดแล้วทุกคนนี่ปลาหลุดแล้วนี่อันนั้น บัดนี้ได้ภาพสองเลยนี่หมานหมานจ้า วันนี้โชคดีมากเลยหมาน เกือบทุกบาทเลยทุกคน นี่ โอ้ท้าเอาปลารด
ทำไมโละลงทางใต้
เออ ลุ้นขนาดเลย มันหลุดมือจ้ะ อ่านี่เรียบร้อย
อ่า
ไป เอาโยปลาขับของปลาขับของก็ตัวใหญ่อยู่ได้ปะ
หาร
นี่ เออ แต่เก่าบริใหญ่สำนี้
นี่เป็นอะไรง่าย
ค่าตาสะดุ้งเลยยาย
เนี่ยสร้างมันคาป่าสะดุ้งนั่นละ
ไปบ่เอา เอาลง โอ้ ทุลักทุเลมากเลย
ก็ดีกว่าหมดลุกเลย
เอาหัน
บ่เท่าดังเลย
บ่ถือ อ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ว่ามันชีวิต อ้าวมึงเอ้ย
นี่เหลือหนึ่งตัว นี่ หมดแหงยอแล้ว
แต่ว่ามันชิโบดอก
อืม
แต่ทางนั้นทำบุเคยเห็นมันดอกแต่ทางนั้น
ดูสิได้ไหมได้แล้วนั่นไงอยู่แจนั้นน่ะยาย นั่น มีแต่ปลาเกล็ดแลบเนาะ
อืม
นี่
เนี่ยดาตะเก็บเอาดับโหยนี่ก็ดี
เออ หอยโขมหิมอาวตัวหน่อยบางไงเบิ่งหนูยาย
หานี่เป็นยังไงนี่เนี่ย
ป้าหอยโขมหอยจูบ
กินที่เก่งหน่อยเนาะ
นี่ทุกคน ป้าหน่วยบางไงเนี่ย เนี่ยอ้วนด้วยนะพอเราบีบลงไปบีบหน้ามันลงไปเนี่ย มันจะบรุบลงไปเนาะแสดงว่าอ้วนเนี่ย เอา นี่
เก็บเล็บผู้ดองไปสักวันวันลุกมาแล้วดอก
ยกแห้งๆยกแห้งๆมันสีดองอีกค่ะ
มันพืชยังไม่ได้ถูกถูกจะเชื้อ
นี่ว้าว
นี่นี่ ใช่
ว้าวทุกคนได้ช็อตเด็ดเลยบัดนี้ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวนายถ่ายรูปกัน
นี่นี่เลยน้อย นี่นี่เลยมือเช้าเนี่ย
ว้า
อืม
ว้าวบาทนี้
นี่จะตัวใหญ่ๆเนี่ย
มันบอนเห็นมันมันบอนดื้อไปดุมาฮะเมื่อกี้หั่นฮะ
นี่จะตัวใหญ่ๆเนี่ยนี่เลย
โอ้ได้ได้จากตัวยาย
ชี้
ได้สี่ตัวเลยบาทนี้ นี่ โอ้คักแท้ อยากหายเราสะดุ้งมาเด้ เอาลุ้นกันจ้าลุ้นกันจ้านี่มาแล้วไม่ผิดหวังเลยบาทนี้ว้าว
อืม อืม อืมมา
ว้าว ว้าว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 
ซื้อเลย ขาจะต้องมันอ่อนอีกไหม
เออนี่นี่นี่ขามันน่วงน่วงท่วงท่วงคือนี่นะมันดองบวิด
หานมันอ่อนอันนี้มันดองบวิดนะ
มันบ่หูเมือเฮายอขึ้นน่ะมันบ่หูเมือ
มันบอกคือขามันเข่งได้
เออ
ขามันเข่งดีปึ้งเลยได้
นี่ ได้ภาพจุดสวยช็อตเด็ดให้ทุกคนดูนะจ๊ะวันนี้ หมานมากเลยคุณยายยาวหมานมากเลยประวัติ
โอ้ได้ไม้แล้วบัดนี้
ใช่ค่ะ
เข้าทีโม
อ่านมันบ่คือแต่มันบ่ดองแน่นี่
นี่ไงนี่ไง
<laughs>
เนี่ย
โอ้ย่ออยู่ค้ำมาจะว่าเป็นปลาเสื่อมนี่ได้
อ่า ฮะระเบิดคอยเห็นมันลอยไปนะคะ ปลาเสื่อมคอยเว้า
มึงก็ได้ปรากฏนี่วะ
บ่ได้ได้ผักอีนายอันน้องในน้องนึกได้กันที่มา
เออ นั่งอยู่จักแต่เสาอ่ะยกแล้วยกแล้ว เบิ่งเนาะลุ้นลุ้นได้อยู่บ้านนี้ นี่มาแล้วหนึ่งตัว เห็นแวบๆแล้วหนึ่งตัว นานเอายายขอดมาแล้ว
โอ้ เฮ็ดได้แบบนี้ก็ขึ้นมีคน
เออ ขอดมาจากไหนนี่
อืม
บ่แม่นคล้องอยู่แต่เช้าบ่ยาย
อยากแล้วก็เห็นมันคล้องแม่เนี่ย
เอาคอนออกก่อน ขาคันสะดุ้งสั้นเนาะ
หา
ได้ไหม ได้บอ ฮะเอาขึ้นได้นะ เออ
ห่าน โอ้
โอ้บ่แม่นเขา เออมีแต่หอยโอ้หอยหน่วยบักใหญ่เลยยายแล้วยายเก็บเอาเด้อหอยนะ หน่วยบักใหญ่เลยลูกหอย ปลากระบอนดีดี สาวญ้ออยู่เทิงสะพานเด้อตอนนี้นี่นี่นี่ภาพบรรยากาศตอนแรงๆนะจ๊ะ ทงไฮทงนา ฤดูการทำนามาถึงแล้วจ้า เริ่มว่านกาแล้วจ้ะพี่น้องเริ่มลงข้าวแล้วเนาะ ไทยว่านก็ว่าน ไทยจะดำก็ดำ อ้ามีสาวญ้อเห็นป่าดองขึ้นเลยค่ะเห็นไหมคะ
อืม หน้ามัน
น้ำไหลตรงนั้นนะ ป่าเพิ่นดอง
จังมันปลาคือปลาคูมันนี่ละ
ป่าดองเนาะ อ่ะยังไม่ได้ปงอยู่
ยัง
ยังคล่องบ่
ได้ปลาครับผม
นี่คุณยายอยู่ใต้สะพาน ตึกอยู่แต่แต่เช้าพี่น้อง ยังบ่ยอมเมื่อยอมมานั้นอยู่นี่ ยังทึกอยู่ โอ้โห เสียงรถ เสียงดังหน่อยนะคะทุกคน วิวสวยๆค่ะ เพิ่นล็อกอันห้วยเนาะแต่กี้มาโฮกโฮกมีแต่ป่าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แปลนละ ลงไปฮอดพูน ตรงพูนตรงปลายมือสาวญ้อพูน นั่นจะเป็น ห้วยอีกห้วยนึงห้วยตรงนั้นนะจะไปนาสาวญ้ออีกทงนึงเนาะ พูนละ
ป่าลุดกาบ่มีชื่อบ่
ฮะ
ฟ้าป่าลุด
ได้อีกแล้วบ่
บ่ บ่มีชื่ออีกแล้วบ่ฉันดอก
อืม มันสิทึก คำคำพูละ ปลาเสื่อม ถ้าเบิ่ง คำคำเนาะ ปลารดปลาเสื่อม ถึกใจเพื่อนนะคะ บริยาหอดเข้า ย่ออีกละ นะ นี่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 ปลารดหาท้องหาได้ปลารดจริงๆด้วย ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่ นี่ปลาหลดมาแล้ว มาตัวตัวที่หกที่เจ็ดแล้วบ่ยายนี่ แคมซิปได้นี่ค่อยมายืนอยู่นี่ นี่ปลาหลดจ้าปลาหลดแล้ว บ่หูเมื่อฝนตก มาเผายายมารับยังบ่ยอมเมื่อ คุณป้าเหมียน เพิ่นมานาเพิ่น เถียงนาเพิ่น เข้าไปข้างในจ้า บ้านหลังนี้สวย ค่ำๆมาเนี่ยเพิ่นเปิดไฟในแห่งงามพี่น้องนี่บ้านหลังนี้นะสวยมาก มาดูคุณยายกันต่อจ้า มาลุ้นกัน บ่ต้องเอาปลาคาบคองฮะ
มันขาดรุ่นนี่ล่ะเอาออก
มันติดมือ เอาออกเสียขอนนะนะฮะยันสน้อยกับ
เอาออกเอาขึ้นแล้วเด้เด็กดี
ทีแล้วเอามาพี่เอาทิ่มมาทางพี่ฉะนั้นพัดล้มโคมโตโคมนะอีกล่ะ
ได้อยู่เด้เอาไว้มาหู
ลุ้นกันอีกจ้านี่มาแล้วหนึ่งตัวเนี่ยหยุดขาดสลุงทางนะ นี่ มีแต่ปลาขับของบาดนี่ มีแต่ปลาขับของมีหนึ่งตัว ปลาขาวมนบ่ยาย
นั่นน่ะ
ปลาหยาง เสียงกบเสียงเขียดฮ้องแล้วโห เสียงกบเสียงเขียดฮ้องแล้ว ตะเวนเริ่มจะตกดินแล้วทุกคน เห็นไหมคะ บรรยากาศ บรรยากาศชนบทบ้านนอกนะคะจะบรรยากาศดีแบบนี้นี่แหละ บรรยากาศดีมาก วันนี้ พาทุกคนมาดูคุณยายยกยอนะคะชมทุ่ง นี่ ฤดูการทำนามาถึงแล้ว น้ำในทุ่งไร่ทุ่งนา เห็นไหมคะ โอ้ในกลางนานี่กับปลากระบอนได้ไง แสดงว่าปลาเพิ่นบื่นขึ้นเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ๋ยฝนตกแห้งแห้ง ทุกคนเชื่อไหม สาวญ้อค่ะบอกหูเมื่อฝนตกเมื่อคืนนี่ค่ะนอนหลับสนิทนอนหลับคักมากเลย
ทุกขักปานอย่างโอ้
ฮะปลารดใหญ่ นี่ปลารดใหญ่
โอ้ทุกขักปานอย่างคดีบ่
<laughs> ปลารดใหญ่อีกแล้วว่าสิมือปลารดใหญ่เอ้า เดี๋ยวตึกอันอีก เนี่ยเนี่ย เนี่ยปลารดใหญ่ปลารดแล้วใหญ่ เนี่ยเนี่ยล่ะ ถ้าอยู่ทางเทิงภาพงามๆผัดบ่เห็นบ่ทึกนี่ ปลารดใหญ่ทุกคน ว้า
นั่น
ว นานนานนาน
มันสิบ่ทานอะไรบ่แม่
หนึ่งตัว เออ ปลาเกล็ดแลบหนึ่งตัว นี่นี่นี่ดึกอีกดึกดึกดึกอีกละยายปลารดอีกปะ ปลาขาว ปลาซิวข้าวบ่ปลาขาว
โอ้แล้วอ่ะ
นี่ปลาขาว
คิดเละเนี่ย
ปลาเกล็ดแลบสองตัวจ้าสองตัว ยายกับบอกว่ายมาทางพี่ เออ อ้าวโอ้บ่เอามันละ
โอ้ยโลก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คอยว่ามันสิล้มน้ำไม้อะนะอ่ะเอา
อยากมาละ ก็อยากโลดก็อยากโลดก็แท้
เอา
เอา
ไป นั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ นี่ จากตัวบัด จากตัวนี่ ปลายางยายปลาสะแงงบ่
อืม
<laughs> เนี่ย เนี่ย โอ้ย ปลาขับของกับตัวใหญ่ขนาดเลย อืม เอาแทงมือสละ
ความมันแข็งจะได้ ชูน้อยๆก็เลือดออกจน
เออ
หมดแล้วบาทหนึ่ง
อืมเอาอีกบาทนี้เมื่อ กลับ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  บาทสุดท้ายจ้าเมื่อแล้วจ้า
ไม่มีแล้ว
นี่บาทสุดท้าย ไป กลับแล้วจ้าข้ามแล้วบทมีป่าบทถึกป่าแล้วไปไปสรุป ป่าคุณยายข้างบน กลับแล้วจ้ากลับแล้วจ้า นี่ ดูสรุปปลาคุณยายรอบแรงนะคะ นี่ โอ้ย นี่ทุกคน เห็นไหมคะ เครื่องกระยังพี่น้องมีแต่ ได้เยอะมาก สาวยอสิแกงมานี่ สิแกงแซ่บๆใส่ผัก ใส่ผัก ผักนอก นะคะ เก็บสะดุ้งพับจอกลับแล้วค่ะ จ้าวันนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ การตึกปูตึกป่าเนาะการหาอยู่หากินแบบ ชนบทบ้านเรานะคะ ไว้เพียงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์กดติดตามให้สาวย้อนเด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ